ภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้จุดประทีปบูชาพระรัตนตรัย และนำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรม ประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับทางวัดพระธรรมกายประเทศไทย โดยถ่ายทอดสดผ่านระบบ Zoom เมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านได้ร่วมประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารบูชาข้าวพระโดยมีประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรแถวสอประเสริฐ ส่วนพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัดเนื่องในสหวาระเดือนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ มีประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรปรมาศรีจินดา พร้อมกันนี้ผู้แทนสาธุชนได้น้อมถวายผ้าป่าแด่พระอาจารย์ประเวศ วราสโย เจ้าอาวาสวัดภาวนาซานดิเอโก ท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาเล่าธรรมะเรื่องอานิสงส์ของการบูชาข้าวพระว่าเป็นบุญใหญ่ หนึ่งเดือนมีเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น ซึ่งเราไม่ควรพลาดบุญนี้ โดยพระอาจารย์เองเมื่อรู้และเข้าใจอานิสงส์ของการบูชาข้าวพระแล้ว ตลอด ยี่สิบหก ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่เป็นนักศึกษา ก็ไม่เคยขาดการบูชาข้าวพระเลยแม้เพียงครั้งเดียว ฉะนั้นจึงอยากให้ทุกท่านได้ตระหนักถึงความสำคัญของการบูชาข้าวพระซึ่งถ้าหากไม่มีมหาปูชนียาจารย์ เราก็จะไม่รู้จักการบูชาข้าวพระเลยค่ะ